คือตัวเก่าเหรอ
อ่าใช่ครับ เตรียมตัวนะสามป้าย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ออสการ์ต้องไม่เร็วกว่ามือครูกว่าจังหวะนะ สามป้าย อ่าเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ สามป้าย อ่าคราวนี้เปลี่ยนมือนะเปลี่ยนมือใช้อีกข้างหนึ่งโอเคมาเตรียมตัว กดตัวเก่าครับอ่าตัวมีมันเก่า สามป้าย โอเค โอเคโอเคโอเคเก่งมากเก่งมาก